บอกลูกน้องบอกว่ามันมาทำงานใหม่ บอกว่าให้ไปเอาบะหมี่สำเร็จรูปเอาน้ำใส่แล้วเครื่องปรุงใส่พอมันเดือดพล่านก็เอาเอาบะหมี่ใส่แล้วรีบยกลงมาฉันจะกินกรอบๆมันไปเอาบะหมี่ที่ค้างอยู่ในตู้เย็น ลูกน้องฉันโง่ๆบ้าๆบอๆ ให้มันเอา น้ำแข็งก็ไปให้มันนัดแต่กล้อง มันเอาขึ้นไปถึงมันวิ่งลงมาแล้วมันกลัว มันวิ่งลงมาเลย ฉันจะกินมาม่า มากินกับหมูแดงพี่นกให้มา แล้วให้มันไปต้มมันทำมันไปทำอีกอย่าง สี่สิบกว่าแล้วทำไมโง่อย่างเงี้ยบ้าบ้าบอๆ คือตะตอแหละพิมพ์ไลน์พิมพ์นู่นพิมพ์นี่มาน่ารำคาญ เขียนคีย์บอร์ดไม่มีคุณภาพ พิมพ์ไลน์พิมพ์เยอะแยะเลย แต่ถึงเวลาทำงานจริงไม่มีคุณภาพ คือไม่มีคุณภาพแหละ เดี๋ยววันนี้ทุ่มหนึ่ง final นางสาวไทย พัทลุงอ่ะได้แน่หนึ่งในห้า น้องสาวอายกัน ภูเก็ตเชียงใหม่ ตรังก็สวย สุพรรณก็สวยสกลนครก็สวย นครราชสีมาก็สวย ท็อปสิบอ่ะ แต่ถ้าจะ ไปประกวดมิสเวิลด์นะต้องหน้าไทยๆ เอาหน้าลูกครึ่งไปไม่ได้ เพราะประเทศเขาหน้าลูกครึ่งอ่ะก็สวยกว่าเราล้านเท่า เราต้องแบบเอาหน้า original ไง original อ่ะ หน้าไทยอ่ะ ถ้าเอาหน้าไทยไปอ่ะได้ เพราะแบบหน้าแบบลูกครึ่งเขาไม่เอา บ้านเขามีเป็นร้อยล้านคนหน้าตาสวยๆสวยกว่าลูกครึ่งบ้านเราล้านเท่า เราหน้าลูกครึ่งไปเขาไม่ชอบ แต่คนไทยมันชอบหน้าลูกครึ่งไง แต่แม่ปุ้ยก็ชอบหน้าลูกครึ่ง ก็ตั้งแต่น้าปุ้ยซื้อลิขสิทธิ์แม่ปุ้ยซื้อลิขสิทธิ์มาหน้าลูกครึ่งหมดเลยที่ได้ หน้าไทยไม่ได้ เพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวทุกวัน อันนี้กินเหลือเป็นเดือนแล้ว ลูกน้องมันทำผิดมามันเพิ่งมาทำงาน นี่หมูแดง ของพี่นกกลัวดอกไม้ป่า เขาให้มาแบบ วันที่ตีให้กลัวมาถ่ายเขามาให้ แล้วแม่ไปแช่ตู้เย็นไง นี่กินรอบที่สามนะ ก็รอบที่สี่ครับแล้วก็ เอาลงไปใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ใส่บะหมี่สำเร็จรูปสองซองแล้วก็ใส่หมูแดงเนี่ยแล้วก็เอาลงไปให้ ล้นฟ้ากับเกินฟ้ากิน เพราะตอนนี้ ลูกฉันไม่เก่ง ส่งคลิปส่งอะไรมันจะให้มันไปสมัคร TikTok กลับแล้วสินค้าที่ฉันผลิตไปขายมันก็ไม่ทำ ลูกฉันน่ะไม่เก่ง ปาล์ม ปาล์มบอกว่าวันนี้ไปเชียงเม้งไม่มี ไม่มีญาติตายที่ต้องไปเชียงเม้งไม่มี น้องเข้าโอตีว่า นางสาวไทยกทม นางเคยลงประกวดมิสยูนิเวิร์สคราวที่แล้วนะ ปีที่แล้วไง คราวนี้นางก็มาประกวดนางสาวไทย ชัญญาธิดาบอกรักลุงตู่ก็ไปเลือกลุงตู่สิ เป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วรักใครก็ไปเลือกคนนั้น ลุงตู่คงยุบสภาวันที่ยี่สิบสองแหละ แต่แต่ไม่อยากให้แกยุบ อยากให้แกอยู่ครบวาระเออไอ้พวกย้ายพรรคมันจะได้แบบ สังกัดพรรคไม่ทันไง ไอ้พวกนี้พวกทรยศต่อพรรค ลุงตู่ดัดสันดานมันเลย อยู่ถึงวันที่ยี่สิบสามเลยให้พวกมันย้ายพรรคไปทัน ให้พวกมันสังกัดพรรคไม่ทันไง อยู่ครบวาระเลยลุงตู่ ตัดสันดานมันที่มันทรยศหักหลัง แล้วมันยังกล้าพูดนะบอก มันไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน เล่นการเมืองก็เพื่อจะเป็นรัฐบาล อือหือ แล้วถ้าลุงตู่นะหลักสัญญามา ไม่ต้องยุบสภาอยู่ครบวาระยี่สิบสามมันสังกัดพรรคไม่ทันมันก็ลงสมัครไม่ได้ลุงตู่เชื่อฉันเถอะ นักการเมืองเหี้ยๆพวกนี้มันจะได้หมดไปจากประเทศไทย เลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็มีแต่พวกมันเป็นรัฐบาล ไม่มีประโยชน์ เปลืองงบประมาณแผ่นดิน เสียเวลาพวกเรา ลุงตู่ตัดสันดานพวกมันเลย เขาบอกแม่คิดอยากจะเป็นนายก ทางลุงตู่อ๋ออยากเป็นค่ะ มีใครไม่อยาก อยากเท่านั้นนะคะ แต่เราไม่มีบารมี มันรู้ว่าคนเป็นนายกใครก็เป็นได้ มันต้องใช้เงินถึงห้าหมื่นล้าน อืม อืมมันยังไม่มีปัญญาทำ ไปยืนอยู่หน้าบ้าน ดูแจ้งกัน เขาบอกว่าเขาหาขยะไม่เจอลูกอยู่ตรงไหน
อ๋อก็เดินออกไปเจอเลยเดี๋ยวผมลงไปบอกให้ก็ได้
เมื่อกี้มันถ่ายรูปมาให้แม่ดูบอกไม่มีเลยไอ้ขยะที่ตรงชั้นสี่ตรงลูกกรงเหล็กมีแต่พื้นสะอาดสะอาดมันถ่ายรูปมาแล้วไม่มีอ่ะ อยู่ในบ้านเราหรือว่าอยู่ข้างนอก
เปิดประตูมาเปิดประตูบ้านเรามาก็เห็นเลยอยู่หน้าประตูเลย
ประตูบ้านเราลูกกรงเหล็กสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับเปิดประตู
มันต้องเข้ามาในบ้านไหมหรือว่ามันต้องเข้ามาในบ้านหรือเปล่า
เปิดประตูสีฟ้ามาก็เจอเลยผมเรียงไว้หน้าประตูมองเข้ามาก็เห็นบ้านเราอ่ะ
คือหมายความว่าไม่ได้วางอยู่ทางเดินอยู่ในบ้านเราใช่ไหมต้องเปิดประตูให้มันใช่ไหม
ใช่ครับก็เปิดประตูมาเปิดประตูมาก็เจอเลยเนี่ย
คือตอนนี้ไม่ได้ล็อกใช่ไหม
ไม่ได้ล็อกก็เดี๋ยวผมลงไปบอกเอง
เออ ฮัลโหล มนัสเขาบอกว่า มันอยู่ในรั้วสีฟ้าของแม่น่ะจะมีแอร์คอยร้อนอยู่แปดตัวห้องนั้นน่ะพอหนูผลักประตูลูกกรงเหล็กมันจะเห็นถุงขยะกองอยู่เลย
ใช่ใช่
มนัสเขาวิ่งออกไปเปิดแล้ว
อ่าใช่คุณมานัดออกมาแล้วค่ะ
อิ่มแล้วคุณผู้ชม หมูแดงอร่อยมากของพี่นกเขาให้มา อันนี้ขนาดค้างตั้งตั้งแต่วันที่สิบสี่มานี่ก็ สิบเก้า หกวันแล้วนะเราอุ่นไมโครเวฟไง ถึงแม้มันจะแห้งมันแข็งแต่มันอร่อย คือเขาทำอาหารอร่อยอ่ะ อร่อยทุกอย่างเมื่อกี้บอกให้มันเอาบะหมี่สำเร็จรูปต้มมาให้ฉันกินมันเสือกไปเอาบะหมี่เก่า ที่อยู่ในตู้เย็นค้างตั้งเป็นเดือนมาอุ่นให้กูกิน บอกมันอย่างมันก็ทำอีกอย่างโอ้โหแล้วเบื่อมากแล้วลูกจ้าง อายุสี่สิบกว่าเลยนะ เฮ้ยเห็นแล้วกลุ้มใจมากเลยทำไมลูกจ้างฉันเป็นอย่างนี้นะ อายุสี่สิบกว่าแล้วยังโง่ เห็นแล้วกลุ้มใจเลยอะ เห็นแล้วกลุ้มใจมาก นางสาวไทยสกลนคร โครงการ New Change New Life เดี๋ยวนี้ถ้าจะไปประกวดโลกนะ ต้องมีแบบว่ามีมีโครงการฝรั่งเขาถึงจะยอมรับ เนี่ยสกลนครเนี่ยคนเนี้ย เนี่ย ติดหนึ่งในห้าหนึ่งในห้า ต้องแบบว่ามีโครงการช่วยเหลือสังคมเป็น เอ็น จี โอ อ่ะต่างประเทศเขาถึงจะยอมรับ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวไปประกวดนะ ก็ไม่ได้เขาไม่ยอมรับ ทองสิบแปดวัน ขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท อ้าวแผ่นดินไหว แมกนิจูด หกจุดแปด เขย่าเอกวาดอร์เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสี่ คนค่ะคุณผู้ชม ไปกินขวดดอกไม้ป่าอร่อยไหม บุญศรีอร่อยไหมจ๊ะ ทนายเกิดผล เข้าพิธีอุปสมบทแล้วได้ฉายาพระธรรมวุฒโธ
สวัสดีครับ